รู้ทั้งรู้ว่ามันผิด แต่เธอยังคิดที่จะทำ รู้ทั้งรู้ว่ามันบาปมันกรรมไม่ดี แล้วยังทำทำไม ทำอะไรไม่ดีมันน่าเบื่อจะตาย เมื่อทำสิ่งใดดีๆไม่น่าเบื่อหรอกใช่ไหม จะยืนยันทำดีเป็นส่วนหนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายวิษณพงศ์วิเศษวัฒนาชื่อเล่นเฟรมนะครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อกาญจนาพรนามสกุลรักแฟนชื่อเล่นการค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงพิจิการเกศสวัสดิ์โสธรชื่อเล่นแตงโมค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนอนุบาลราชบุรี
ค่ะ
แล้วพวกเราวันนี้นะครับ พวกเราเนี่ยมาเข้าค่ายยุวทูตค้นธรรมนำสื่อความดีกันนะครับ ค่ะเรานะคะก็ต้องการที่จะสัมภาษณ์คนที่มีคุณธรรมค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้หาคนที่มีคุณธรรม เพราะ และเราจะนำคุณธรรมนี้ไปทำแผนที่ความดีค่ะ
แล้วจะมาสัมภาษณ์เรื่องอะไรคะ
ค่ะก็จะเป็นพวกคุณธรรมเล็กๆน้อยๆอย่างแรกนะคะ ต้องขออนุญาตถามชื่อกันนะคะว่า คุณน้าคะชื่ออะไรคะ
ค่ะน้าชื่อผันนภาหอมหวนนะคะซึ่งเป็นประธานชุมชนของชุมชนสะพานหินค่ะ
แล้ว งานประธานชุมชนนี่หนักมากไหมคะ
ค่ะก็ถ้าคิดว่าหนักก็หนักถ้าคิดว่าไม่หนักก็น่าจะไม่หนักนะคะถ้าว่าใจเราพร้อมเรามีความพร้อมในการทำงานนั้นใช่ไหมคะ